สวัสดีครับ สี่เดือนสิบสองครับ สองพันยี่สิบห้า เอ่อ กราฟยังมีโอกาสกลับไปเป็นขา buy นะครับ ตรงนี้ยัง sell ไม่ได้นะครับ เอ่อ ผมมองแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ากราฟเนี่ย เด้งกลับขึ้นมาชน สี่พันสองร้อย ถ้วนได้ จะ confirm การไปต่อ อย่างแรกคือมีโอกาสขึ้นเพราะว่าการที่กราฟวิ่งลงไป สอง สี่หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ ม้วนกลับขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ประมาณชั่วโมง ยี่สิบ นาที มา สี่หนึ่งเก้าห้า นะครับ ม้วนกลับขึ้นมา สองพัน จุดอย่างเงี้ย มีโอกาสกลับไปเป็นขา buy นะครับ อย่างแรกคือรอ confirm ครับ ชนแท่งนี้ เก้าเจ็ด นะครับ สี่หนึ่งเก้าเจ็ด หรือรอชน สี่พันสองร้อย ก็ได้ครับ ถ้าชน สี่พันสองร้อย แล้ว ย่อลงมาเนี่ย เปลี่ยนเป็นย่อ buy นะครับ เปลี่ยนเป็นย่อ buy ยังไม่ต้องเข้าตรงนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าขึ้นมาแถวๆเนี้ยอยากจะลอง sell sell ได้เหมือนกันนะครับ มีโอกาสไหม มีโอกาสเหมือนกัน ตอนนี้ภาพมันอยู่ในหน้ากรอบ sideway เนาะ sell ตรงนี้ครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า cut เก้าเจ็ด สามร้อยจุด ห้าร้อยจุดแล้วแต่จะเข้านะครับ เอ็ม เอ็ม กันเอาเอง เอ่อ แต่แนวโน้มอ่ะ ผมมองว่ามีโอกาสขึ้นเป็นหน้า buy มากกว่า แต่ยังไม่เข้าตอนนี้นะครับ รอชน confirm ที่ สี่พัน ถ้าชน สี่พันสองร้อย แล้ว ย่อลงมาเปิด buy เพิ่ม ย่อ buy หาจุด cut ย่อ buy หาจุด cut sideway ในกรอบหน้า buy ยังได้เปรียบครับ ลองดูครับ ขอบคุณครับ